สวัสดีนะคะเด็กๆ วันนี้คาบเรียนวิชาภาษาอังกฤษ เรามีแบบฝึกหัดมาทำกันค่ะ เรียนรู้ประโยคที่เชื่อมด้วยคำว่า big แล้วก็คำว่า small B I G big big แปลว่าใหญ่ B I G big big แปลว่าใหญ่ small S M A L L small แปลว่าเล็ก S M A L L small แปลว่าเล็ก งานเด็กๆเขียนแบบฝึกหัดลงในสมุดนะคะวันนี้ เตรียมสมุดไว้ค่ะ มีงานทั้งหมด 8 ข้อ ให้เด็กๆมาแต่งประโยคใหม่ ด้วยคำว่า big แล้วก็ small มาเชื่อมประโยคกันนะคะ ดูตัวอย่างค่ะ ข้อที่ 1 a rabbit a rabbit แปลว่ากระต่าย แล้วก็คำว่า small small แปลว่าเล็ก คุณครูนำมาแต่งประโยคใหม่ ได้ประโยคว่า a small rabbit สังเกตว่าให้นำคำว่า small สลับที่กับคำว่า rabbit นะคะ a small rabbit แปลว่ากระต่ายตัวเล็กหนึ่งตัว ข้อที่ 2 a rubber แปลว่ายางลบ แล้วก็คำว่า small แปลว่าเล็ก แต่งประโยคใหม่ค่ะ ได้ประโยคว่า a small rubber a small rubber แปลว่า ยางลบเล็กหนึ่งก้อน ข้อที่ 3 คำว่า a pencil a pencil แปลว่าดินสอ และคำว่า big big แปลว่าใหญ่ แต่งประโยคใหม่ค่ะ ได้ประโยคว่า a big pencil a big pencil แปลว่า ดินสอใหญ่หนึ่งแท่ง สลับที่คำว่า big กับคำว่า pencil นะคะ ข้อที่ 4 a chair แปลว่าเก้าอี้ และคำว่า big แปลว่าใหญ่ นำมาแต่งประโยคใหม่ค่ะ สลับที่แล้วได้ประโยคว่า A big chair. A big chair แปลว่าเก้าอี้ใหญ่หนึ่งตัว ข้อ 5 คำว่า a book a book แปลว่าหนังสือ แล้วก็คำว่า small small แปลว่าเล็ก นำมาแต่งประโยคใหม่นะคะ ได้ประโยคว่า A small book. A small book แปลว่าหนังสือเล็กหนึ่งเล่ม ข้อที่ 6 A tiger. Tiger แปลว่าเสือ กับคำว่า big แปลว่าใหญ่ แต่งประโยคใหม่ค่ะ จะได้ประโยคว่า A big tiger. A big tiger แปลว่าเสือตัวใหญ่หนึ่งตัว ข้อที่ 7 A bird. A bird แปลว่านก และคำว่า big แปลว่าใหญ่ แต่งประโยคใหม่กันค่ะ ได้ประโยคว่า A big bird. A big bird แปลว่า นกตัวใหญ่หนึ่งตัว ต่อไปข้อที่ 8 A rabbit. A rabbit แปลว่ากระต่าย และคำว่า small small แปลว่าเล็ก นำมาแต่งประโยคใหม่ค่ะ ได้ประโยคว่า A small rabbit. A small rabbit แปลว่ากระต่ายตัวเล็กหนึ่งตัว งานเด็กๆนะคะ ไปลองเขียนแบบฝึกหัดทั้งหมด 8 ข้อ ถ้าดูไม่ทันเด็กๆย้อนคลิปกลับไปดูใหม่ได้ค่ะ สำหรับคาบเรียนภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดในสมุด คุณครูทดสอบไปแล้ว หวังว่าเด็กๆ คงจะทำได้นะคะ คุณครูลองทำแล้วง่ายๆ ดูซิว่าเด็กๆทำแล้วจะง่ายหรือเปล่าเอ่ย วันนี้สวัสดีก่อนนะคะ บ๊ายบาย